แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้ออกมาหน้านะคะ หน้าอาจารย์พิชานะคะ เพิ่นมานอนหน้านะคะ เพิ่นนอนหน้าเพิ่นเกี่ยวเข่าตากเข่าอยู่หน้านะคะนนทิยาก็สิมาตาม เลขวงในนะคะ ว่าเพิ่นนัดมื้อนี้นะคะ ช่วงบ่ายวันที่15ช่วงบ่ายเลขยังสิมานะคะสิเป็นตัวใด ก็สิมาตามให้พ่อพี่น้อง FC ที่เพิ่นนัดไว้นะคะ เพิ่นตากเขาเต็มหน้าอยู่พี่น้อง ก่อนจะไปฟังเลขวงในน้ำเพิ่นเขามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเนี่ยเด้อค่ะเด้อจะได้มีกำลังใจตามหาตัวเลข ฝากพ่อพี่น้อง FC คือเก่านะคะ เพิ่นตากเขาเต็มอยู่ จักเพิ่นอยู่บ่อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นนัดมื้อนี้แหละค่ะว่าตอนบ่ายยังมาว่าซั่น นอนหน้านะคะเพิ่นบ่นอนบ้านนะคะ ตากเขาเต็มหน้าอยู่ ได้เขาหลายแท้เนาะเนาะ อยู่ค่ะอาจารย์อยู่ เลี้ยงฮอดหมาพี่น้องเอ้ย อยู่บ่เนาะเนาะอาจารย์อยู่บ่ โอ้อยู่ <laughs> นอนพี่น้องมารบกวนบ่เนาะ คือได้เข้าหลายแท้
อืม
เอากัดบ่นอนี่มานี่เนาะ เกี่ยวเขาตั้งมื้อใดจ้ะ
เดี๋ยวนี่ ได้สามมือนี่ดีนี่
อ๋อได้3 มื้อเอาใกล้สิได้ขึ้นเล่าแล้วติซั่นน่ะ
สิธรรมดาสิขึ้นอยู่ดิอันนี้
บ่เพราะว่า
หมู่เดียวกันเขาก็ขึ้นนะ
บ่ค่ะมื้อนั้นหนูมายังเต็มอยู่เนาะ
แม่น
เขาบ่ทันได้เกี่ยวอยู่มื้อหนูมา
บ่
มื้อนี้เกลี้ยงหมดแล้วค่ะเบิ่งหน้าเพิ่นนะคะนี่
โอ้เพิ่นก็ทำ
นอนหน้าประจำค่ะอาจารย์บ่ค่อยเข้าบ้านเนาะแต่พัดเกษียณมานี่อยู่แต่นาแม่นบ่ค่ะ
เพิ่น ครับ ครับ
อ๋อเกี่ยวได้3 มื้อแล้วแม่กงไปไสค่ะ
ไปอันพูดละไปหาหมู่อันเจออุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์
เอา เป็นหยังหลายบ่
ก็คือว่าบ่ปานใดดิธรรมดาเพราะว่ามันได้
บ่ค่ะ ไปจั่งใดคือได้ชนกันรถ
ไอ้เขาสิไปเบิ่งมันโอ้เบิ่งอ้อย
ค่ะ
แต่ว่าก็รถไปเจอรถ หยังรถซีรีส์รถอันลากรถนี่
ค่ะ
อยู่ข้างทาง เขาก็เลยสิผ่านไปกายไปแซงขึ้นว่าไง
ค่ะแซงกัน
รถคือลักษณะว่าจอดไว้นี่ดิรถซีรีส์
ค่ะ
รถอันแก้รถ
ค่ะ
มันเลยไหลมาบ่เบรกบ่มีเบรกคือว่า
อ๋อ รถถอยตามกัน
เลยมา ถอยมาสิเหยียบรถมอเตอร์ไซค์
โอ้ยตาย้านเนาะ
ก็เลยเต้นออกนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าล้อหน้าเป็นเลข8พุ่นละ
โอ้ย <laughs> คนบ่เป็นหยังแม่นบ่ค่ะ
คนก็ว่าบ่เป็นหยังล่ะจังไปเบิ่งก็บ่เจ็บบ่หยังหลาย
อ๋อ
แต่ว่ามันลักษณะผู้หญิงท้องนั่นแหม
อ๋อ อ๋อคนท้อง
ท้อง4 เดือน5 เดือนทำนองนี้
อืมบ่เป็นหยังดอกลูกเพิ่นคุ้มครองเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็เขาก็ไปเอกอยู่ช่วง
ค่ะเอกซเรย์อยู่บ่เป็นหยังแม่นบ่ค่ะ
เอกก็บ่ทันบ่ว่ามีผลหยังเขาก็ให้ยามาทานกันนิดหน่อยคือว่าจั่งซี้
ค่ะ
แต่ว่าผมก็ บ่ได้ถามครับ
ค่ะอาจารย์ฟ้าว
ก็ว่าเหลียวเบิ่งอาการว่ามันดีล่ะก็เลยบ่
อ๋อเลยฟ้าวมาแม่นบ่ค่ะ
เลยฟ้าวมาทุกคน ผมก็ไปล้างแผลอนามัยซะเขาก็เลยมาทางนี้
อ๋อ จ้ะๆอันมื้อนี้เพิ่นให้มาถามไหมคะอาจารย์ว่าอั่นเลขวงในเพิ่นมาไป
โอ้
เพิ่นมีแต่คนรอแหมค่ะรอถ้าถามอาจารย์ว่าแอดไปตามอันอาจารย์นอนนาให้แหน่ว่าเลขวงในเพิ่นมาไปว่าเพิ่นนัดวันที่15น่ะแหมค่ะตอนบ่าย
เออ
ก็เลยมาไปค่ะเลขวงในนี่
ก็พอมาอยู่ดิมันเป็น
มาหน่อยๆคู่คือเก่าแม่นบ่ค่ะ
น้อยคู่น้อยก็ว่างันมันยังเลขสองตัว
ค่ะ ถันมาแล้วอาจารย์จดให้หนูหน่อยค่ะเดี๋ยวสิจดให้เพราะหนูเอาปากกาเอานี่มาอยู่
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวค่ะ คักบ่คักเขียนฮอดวันที่ไว้ให้ผู้ <laughs> ให้อาจารย์จดต่อลงนี่เด้อค่ะเด้อตรงที่หนูเขียนวันที่ไว้ว่าเป็นเลขวงในอาจารย์จดลง
นี่ โอ้
ให้แล้วหนูสิซูมให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้ครับครับครับ
เจ้าเก่ามันเคยมาแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้ เพิ่นบ่ได้เว้าอิหยังหลายแม่นบ่ค่ะ
โอ้
ลางคนก็ว่ามาวันที่15ก็รอได้คือเก่าว่าซั้น
เออ
มาช้าก็ดีกว่ามาหนูก็อยากมาตามอยู่อาจารย์ว่านัดตอนบ่ายหนูก็เลยได้มาตอนบ่ายนะคะ
เออ ครับครับอ่ะ
ค่ะ
จังที่ล่ะมันมีมาจำซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อมีส่ำนี้แม่นบ่คะ
เออ แต่ว่าก็งามอยู่ เล
อาจารย์ว่างามอยู่บ่คะ
ขงามเลขงามเลขชุดนี้เคยไปน้ำกันครับ
บ่ค่ะ
มันเคย
เดี๋ยวนนทิยาสิซูมให้เบิ่งนะคะอาจารย์ว่าเลขงามอยู่ว่าซั้น
ออกเด้ ปีที่แล้วโอ้ปีนี้ล่ะต้นปีที่อันมันออกเคยออกชุดนี้ล่ะ
บ่ค่ะ นี่นะคะเลขวงใน
ครับ
นนทิยาเขียนไว้ว่าเลขวงในงวดวันที่16พฤศจิกายนนี่นะคะอาจารย์เพิ่นว่าให้มาแล้วนะคะ975
อืม
กับ18กับ65
อืม
อัน1865นี่เป็นเลขล่างบ่อาจารย์ส่วนมากสิเป็นซั่นบ่ค่ะ
ครับครับครับจังหวัดที่แล้วมันให้หลักเก้าเลย มันหังชั่วก็นี่นอนหลักลางมันหังบ่แม่น95ดอกมี91
ล่าง ค่ะ
97 98แต่ว่าเลข3ตัวมันให้437
ค่ะ มาเลย อ๋องวดที่ผ่านมานี่
งวดที่ผ่านมา
3โตให้ 437มันเลยออก037เนาะ
ครับ 037
แต่ว่างวดพูนให้ 327บ่อาจารย์
327
มันออก372แม่นบ่ค่ะอ๋อก็เข้าอยู่เนาะ
มันออก 372 เลขเขานี่อยากชั่วบนบ่ส่วนใหญ่
อ๋อชั่วบนตาม
ตามเบิ่งมาบ่
อาจารย์สังเกตนี่ชั่วบนแม่นบ่ค่ะ
อยากชั่วบนเด้ ชั่วบน
แต่ว่าอาจารย์หาซื้อลอตเตอรี่ตาปานนี้อย่าคิดว่าสิยังแม่นบ่ค่ะ
บ่ ครับคาดว่าสิบ่มีดอก
เลยบ่ไปเลยแม่นบ่ค่ะ
บ่ไป บ่ว่าผมไปเมื่อวานก็บ่มีเลขหมู่นี้แม่นบ่ได้หาบ่ฮู้ก็ได้ แต่ว่ามีแต่00ส่วนใหญ่ก็เลยบ่เบิ่งดอก
ค่ะ
กับเพิ่นดอก
กับเพิ่นให้มาช้าก็เลยบ่ไปหาลอตเตอรี่เลย
ครับ
คิดว่ามันบ่เป็นตามีแม่นบ่
ก็คาดว่ามันสิบ่มี
เลยบ่ไป
พวกไพ่ก็บ่เกินผู้ละ2ฉบับดอก
อ๋อซุมไอ้ลอตเตอรี่ที่เร่ขายแม่นบ่ค่ะ
เลขขายเลขก็ได้บ่เอเล
ค่ะ
บ่ใจตั้งใจปานว่าสิไปฮอดจังหวัดนะ
ค่ะคันเขาไปในจังหวัดก็จักสิมีบ่มีเนาะ
แต่สิมีบ่มีเขาก็สิคือเฮานี่ล่ะ
ทางเพิ่นให้มาช้าเนาะอาจารย์เนาะ
ซ่าจักน้อยอยู่
ช้าจักหน่อยอยู่ก็ย้านบ่มีเนาะ อ๋อเพิ่นก็ให้น้อยเนาะ
แต่ว่าแล้วมันก็สิ ซื้อหวยก็สิซื้อได้บ่บุมื้ออื่น
975
เป็นเลข
กับ18กับ65
อืม
บัดงวดที่ผ่านมานี่ให้437ก็ออก037เนาะอาจารย์เนาะแล้วงวดถัดไปหันน่ะให้327ออก372แม่นบ่ค่ะ
เออ แม่น
ส่วนมากเลขเพิ่นจะเข้าบนแม่นบ่อาจารย์ที่ตามอาจารย์สังเกตมา
สิเข้า ครับสังเกต3งวดมาเป็นเขา
เป็นบนหมด
เป็นบนเบิด
แล้วข้อเสียคือให้มาช้าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ให้มาก่อนแค่มื้อเดียว
มันบ่มีเวลาเฮาสิไป
แม่นบ่มีเวลาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะ
ลอตเตอรี่ก็แนวมัน หน่อยเนาะได้ผู้ละ2ใบหนึ่งอย่างเลขทำกันว่า
แม่นน้อย แม่นเขาเจ้าบ่ให้หลายเด้ในแผงบ่ให้หลายเกิน 2ใบแต่ละตัวนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ในแผงนั่น บ่ให้หลายเกิน แม่นแล้ว แผงบ่มี มันก็บ่คือจังหวัดมันก็บ่คือหยังเนาะบัดว่าก็ซ้ำ
ค่ะ
ลอตเตอรี่เล่นละ
เลขในนี่อาจารย์มักบ่ค่ะ
มักอยู่เด้
อาจารย์มักข้างบนหรือข้างล่าง
มักโตมันเลยสมบูรณ์ดิมัก7557นี่
มัก 975นี่บ่ค่ะ
แต่ว่าผมคิดว่ามันหวยมันสิอั้น
โอ้
หวยมันสิ
ยอั้นอยู่แล้วค่ะตัวนี้นะ
มันนั่งกู้งวดดิเนาะเลข75ผมว่ามันหามแน่กู้งวด
เป็นเลขอั้นอยู่เนาะ
แต่ว่างวดนี้ยังไงมาเปะจังซี่
อาจารย์คิดว่ามักที่มันบ่ค่ะ
มักอยู่ มันเปะ
เลขในนี้มักแต่975นี่บ่ค่ะ
975มักเลยน้อย18ก็มักอยู่
อ๋อมี18กับ65เนาะ
เลขมักหนึ่งอยู่ดิ18
เพิ่นให้มาส่ำนี้นะคะเนาะ
มันก็ตานาร้องอยู่ร้อยคูณร้อยอิหยังไว้ก็พ่อฟังอยู่
เลขบ่หลายตัวเนาะอาจารย์เนาะ
คันมันซื้อได้หวะ
ก็ยังว่า
พ่อร้องฟังอยู่
เพิ่นให้ตามนนทิยาก็ตามซื้อได้บ่ได้นั่นเป็นอีกเรื่องนึงเนาะลอตเตอรี่จักสิยังบ่ยัง
ครับครับครับ ครับ
นะคะ ก็มาตามให้แล้วนะคะเพิ่นบอกว่ามาวันที่15ก็คือวันที่15อีหลีนะคะมาช้า
ครับครับครับ
นะอาจารย์ก็นัดตอนบ่ายวันที่ 15นนทิยาก็เพิ่งมาตามตอนบ่ายเนี่ยนะคะ
มันก็ซ่าอยู่จักหน่อยอยู่ เพิ่นก็ มานัดกันจังสั้นทาง
ค่ะ
สายก็ได้
ค่ะ
หมดก่อนผมบ่เสือกันผมเสือผมก็
ก็เลยสิได้เนาะ
โอ้ยก็สิได้หลายซ้ำ
สองงวดแล้วเนาะ
คันเสือ บ่งวดพุ่นผมซื้อ37 73มันก็ตรงกันกับเลขผีเขาบอก
ค่ะ
ก็สิซื้อหลาย
บัดงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้437อาจารย์ก็เซยแม่นบ่ค่ะ
โอ้ยฮอดท่าว่ามันบ่ออกพุ่นแล้วฮอดท่าว่าเอาไปทิ่มใส่ก็ไปโลด
<laughs>
บ่แม่นว่าเสยซื่อๆ
มันบ่มีผู้ใดรู้เนาะว่าเลขสิออกตัวใด
แม่น
เพิ่นก็ให้มาแต่ว่า
มัน
ก็น่าสนใจอยู่มันน้อยเนาะน้อยคู่
น้อย แต่ว่าน่าเล่นย้อนว่ามันน้อยเนี่ย
ค่ะ
กันที่ฟื้นความ
ตามอาจารย์สังเกตมานี่เลขเพิ่นเข้าแต่บนแม่นบ่ค่ะ
เขาจะบ่น
ส่วนมากเข้าบนเนาะ2-3 งวดผ่านมามีแต่บน
2-3งวด แม่น บ่มันก็น่าคิดโพด งวด
อืม
327นั่นผมก็ได้ยินมันเลขออกแล้วดิ
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นแต่เสียดายนำเขา
อืมมันออก 372 เนาะ
พวกดวงบ่มีก็ซื้อ327เลยผู้ละ200เงินพุ่น
มันบัดออก
บ่โตดดิบัดนี้ มันก็ออก
<laughs> 3
372ซะบ่ได้จักสลึง
อืม บัดงวดที่ผ่านมานี่เข้าแค่2 ตัว
งวดบัตรสิผ่านมานี่คนผัดบ่มัก มันไปถือเลขฝาโลง037พอดี
อืมเพิ่นเอามา437แม่นบ่ค่ะงวดที่ผ่าน
437แต่ว่าเลขฝาโลงคนผูกคอตายนั่นปัด037
อืมตรงๆเลยเนาะ
เขา ก็มีแต่พวกเล่นหมาย่อยถือ10 บาท20บาทนี่
อืม ค่ะๆๆ
หมูสูงสุดก็ว่าถือ50บาทอยู่ดอกว่า
อืม
ถือเลขกัน
งวดที่ผ่านมาน่ะ437งวดนี้เดี๋ยวนนทิยาสิซูมให้เบิ่งครั้งสุดท้ายแล้วก็ปิดคลิปเลยเด้อค่ะเด้อ
3ตัว
อันนี้นะคะเลขวงในงวดวันที่16พฤศจิกายน ก็ได้มาแล้วนะคะเพิ่นให้มา975นะคะ975อาจจะเป็นบนนะคะแล้วก็18กับ65นะคะในงวดวันที่16พฤศจิกายน2564เนี่ยนะคะ จะเป็นตัวเลขโชคลาภจะเป็นหรือว่าเป็นใช่บ่ใช่บ่มีผู้ใดออกเด้อบ่มีผู้ใดรู้เด้อค่ะเด้อจะออกหรือบ่ออกบ่มีผู้ใดรู้นะคะนนทิยานี่เป็นแค่สื่อกลางเป็นแค่แนวทาง หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะนนทิยานี่เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดก็พิจารณาเบิ่งนะคะชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนบ่ชอบก็ เบิ่งเป็นการบันเทิงหรือไว้ถ้าเปรียบเทียบหรือไว้ถ้าลุ้นว่ามันจะออกหรือบ่ออกนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีมีชัยถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ